เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งมาแล้ว แม้ติดโควิดแต่เลขธูปยังมี พร้อมเปิดเลขห้องโรงพยาบาล คอหวยแห่ซื้อเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ VARIETY ก็มีข่าวสารในเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดานะคะ ติดโควิดนะคะ แต่ว่าเลขเด็ดก็ยังมีอยู่นะคะ โดยแม่น้ำหนึ่งแจ้งว่านะคะ ครอบครัวของเธอนะคะ ติดโควิดนะคะ แต่ว่าเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เจ้าตัวนะคะก็ได้ไลฟ์สดแจกเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ด้วยนะคะ ย้ำบอกว่าเลขเจ็ดกับเลขแปดเธอชอบมากนะคะ เธอบอกว่าชอบเจ็ดมากกว่าแปดนะคะ นี่เลยนะคะ มีเจ็ดแปดสองด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ในขณะที่เลขห้องที่แม่น้ำหนึ่งนอนรักษาตัวนะคะ มีคนถามเข้ามานะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าเลขห้องคือสามหนึ่งหกนะคะ สามหนึ่งหกนะคะ แล้วก็งวดนี้แม่น้ำหนึ่งนะคะ จุดธูปปู่นะคะ เปิดเลขธูปปู่คือเลขสี่ห้าแปดนะคะ นี่เลยนะคะ สี่ห้าแปดนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แม่น้ำหนึ่งขวัญใจบรรดาคนชอบตัวเลขนะคะ แม้เธอจะติดโควิดนะคะ แต่ว่าเลขธูปเลขเด็ด เธอไม่ติดนะคะ เธอยังเปิดให้คอหวยรับชมแบบจุใจเลยนะคะ เลขธูปปู่คือ สี่ห้าแปดนะคะ ดูแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ส่วนแม่น้ำหนึ่งก็ให้หายจากโควิดเร็วๆนะคะ เอาใจช่วยนะคะ สวัสดีค่ะ